Hobby Bear
สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับกับ Hobby Bear ช่องที่จะมารีวิวของเล่นทั้งใหม่เก่าหรือที่น่าสนใจที่ผมเล่นคุณเล่น หรือใครๆก็เล่น สืบเนื่องจากมีคนทักมาถามนะครับว่าพี่ครับพี่ครับงานชิงคาเรออนมีมาอีกไหมพี่ครับพี่ครับงานชิงคาเรออนของค่ายกู๊ดสไมล์มีอีกไหมอ่า มันนานมากนะครับกว่าจะออกแต่ละตัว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 ของของค่ายกู๊ดสไมล์นะตอนนี้เขาออกตัวใหม่มาแล้วครับนะนั่นก็คือ เจ้านี้ครับ Moderoid Black Shinkalion Orca ครับ ต้องขอบอกว่าเป็นตัว Black Shinkalion ที่ผมรอคอยเลยนะนี่ เขาบอกว่าสวยนะเออก่อนหน้านี้ผมได้รีวิว Black Shinkalion ไปแล้วนะตัวนั้นที่เป็นรวมร่างกับมังกรนะครับอ่าแต่ตัวนี้สวยกว่าครับเท่กว่าเยอะเลยครับนี่ดู อ่ามันมาในธีมของยักษ์ครับเออเฮ้ยเท่นะเท่นะเท่นะโดยรวมเนี่ยเขาให้หน้ากากยักษ์มาด้วยนะครับแล้วก็ขอบอกเลยว่าปีกมันอลังการงานสร้างมากๆนะนี่แล้วก็เห็นเขาบอกว่าบางชิ้นส่วนก็ลงสีมาให้นะครับอ่าแล้วก็ทองที่เราเห็นเนี่ยก็ คงจะไม่ทองท้องทองนะครับก็จะเป็นสีเฉดออกทองหน่อยๆนะฮะอ่ะถ้าเป็นตามกล่องตามรูปเนี่ยยังพอรับได้นะครับสำหรับเฉดสีทองอันนี้นะอ่ะเอาเป็นว่าเราไม่มานั่งมโนกันแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปเปิดกล่องดูงานดูพลาสติกดูสีข้างในกันเลยดีกว่านะครับว่าเจ้า Black Shinkalion Orca ตัวนี้จะเป็นยังไงเออตื่นเต้นอ่ะคือมันเป็นตัวที่อยากต่อนะก็เลยแบบมีความรู้สึกว่า เออมันออกมาแล้วอยากต่ออยากต่ออยากต่ออ่ะอย่ารอช้าเลยไปเราไปเปิดกล่องกันเลยครับ มาเรามาเปิดกล่องดูงานดูพลาสติกข้างในกันเลยดีกว่านะครับว่าตัวงาน Black Shinkalion Orca ตัวนี้จะเป็นยังไงนะครับอ่าต้องขอบอกว่างานของค่าย GoodSmile Company เนี่ยช่วงหลังๆเนี่ยเออทำออกมาดีค่อนข้างเยอะนะครับอ่าในสายชิงคาเรออนเนี่ยผมว่าทำออกมาดีเกือบทุกตัวเลยนะอ่าอึ๊บแอบเปิดออกมาแล้วนี่เปิดออกมาก็เจออย่างนี้เลยครับนี่เจอเล่มเจอ คู่มือก่อนเลยนะมาเรามาเปิดคู่มือกันก่อนเลยอ่า ชึบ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  อึบอ่าเรียบร้อย มา อ่ะมีสติกเกอร์เฮ้ย มีไม่เยอะนี่มีอยู่ประมาณนี้นะครับสติกเกอร์นะ อ่ามีไม่เยอะมีไม่เยอะถือว่าโอเคครับเพราะว่างานชิงคาเรออนของค่าย GoodSmile Company เนี่ยตัวเก่าๆต้องขอบอกว่าสติกเกอร์แบบยับยับเลยฮะเยอะมากอ่า อันนี้ อันนี้เป็นคู่มืออ่าตรงปีกแพ็คข้างหลังนะครับนี่อ่าวิธีการประกอบของตัวแพ็คข้างหลังนะฮะ อ่ะมา นี่ หน้าเล่มคู่มือก็จะเป็นแบบนี้นะครับอ่า เราประกอบเสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะครับนี่อ่าเล่นได้สองโหมดนะโหมดติดปีกกับโหมดไม่ติดปีกนะครับอ่าเฮ้ยเท่นะสวยนะผมว่า โอเคเลยแล้วก็อันนี้ข้างล่างนี่ <laughs> คืออันนี้คือวิธีการไอ้จุดไม่ใช่วิธีการเอาใหม่เอาใหม่อันนี้คือจุดที่แปะสติกเกอร์นะครับจุดที่แปะสติกเกอร์นะอ่าผมจะย้ำเกือบทุกครั้งนะครับสำหรับเวลาผมรีวิวงาน Moderoid นะครับอ่า เพื่อนๆประกอบจุดไหนเสร็จแล้วก็ลองมาเช็คดูที่ตรงนี้ว่ามีสติกเกอร์ไหมอ่ามันจะช่วยให้ทำงานง่ายขึ้นนะครับมันจะช่วยให้ทำงานง่ายขึ้นนะเพราะว่าถ้าประกอบเสร็จแล้วแล้วมานั่งแปะเนี่ยบางจุดอ่ะมันอยู่ในจุดที่มันแบบโดนประกบทับไปแล้วอย่างเงี้ยอ่าเราต้องมานั่งรื้อเพื่อที่จะแปะสติกเกอร์มันนะครับอ่าอันนี้ประสบการณ์ตรงโดย Hobby Bear เลยนะครับอ่าก็ นี่เพื่อนๆก็ลองเอาไปทำตามดูได้นะครับไม่ห่วงวิธีการนะมานับแผงกันดีกว่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบแผงสติกเกอร์หนึ่งแผงครับอ่าแต่มันเป็นยี่สิบแผงที่เป็นเป็นแผงเล็กๆนะครับและที่สำคัญก็คือ เห็นป่ะมีกากบาทเต็มเลยอ่ามีบางชิ้นส่วนที่ไม่ได้ใช้ด้วยนะครับ ในส่วนตัว งานประกอบของ GoodSmile Company เนี่ย ช่วงหลังๆเนี่ยถือว่าต่อง่ายนะครับต่อง่ายนะ แต่ก็จะมีบางจุดนี่อย่างที่เขาบอกว่า มันมีบางจุดอาจจะต้องแต้มกาวอ่ามันก็จะมีสัญลักษณ์เนี่ยกาวอย่างเงี้ยขึ้นมาให้นะฮะ หรือหรือเพื่อนๆดูแล้วว่าจุดไหนมันหลวมอ่าแต่ว่าไม่เกี่ยวกับจุดขยับหรือจุดที่ต้องถอดเปลี่ยนก็ทากาวไปได้เลยนะครับอ่าจะช่วยให้ตัวงานแน่นและแข็งแรงมากขึ้นนะครับมาดูแผงกันดีกว่า อู้ คือมันหยิบมาเห็นแล้วมันอย่างนี้เลยอ่ะ นี่ หน้ากากยักษ์เห็นป่ะให้ดูใกล้ๆเขาลงสีมาให้อ่ะสวยอ่ะเออโอเคเลยนะ อ่าตอนแรกนึกว่าต้องมานั่งแปะสติกเกอร์ไม่ใช่นะครับนี่ เขาลงสีมาให้ลงสีมาให้อย่างดีเลยฮะอ่าแต่ว่าตรงเขาอาจจะมีลอกนิดนึงนะครับเพราะว่าเนี่ยมันนูนขึ้นมาอย่างเงี้ยแล้วมันไม่มีตัวแผงเพื่อเพื่อที่ป้องกันตัวเขาตัวนี้เลยนะครับอ่ายังไงก็ระวังเขานี่หักนะฮะแล้วก็นี่ส่วนหน้าผากนี่ก็มีลงสีมาให้นะครับแล้วก็เนี่ยอย่างอย่างที่เห็นเนี่ย ส่วนรถไฟก็มีลงแต้มแต้มสีมาให้นะครับเออดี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 อ่านี่แผงข้างหลังเป็นแผงสีทองครับ อ่ะรับได้ <laughs> ไม่มีคำพูดใดๆกับสีของมันนะครับอ่ะรับได้ครับ เดี๋ยวมันประกอบรวมกันไปแล้วก็ดูดีเองครับอ่าผมทำใจอย่างนี้ละ <laughs> นี่อันนี้เป็นแผงสีทองนะฮะแล้วก็มีชิ้นส่วนที่ลงสีมาให้นะครับมา ถุงถัดมาอู้ อันนี้น่าจะเป็นในส่วนของโบกี้รถไฟนะครับนี่เกราะของเขานั่นเองอ่านี่ มีลงสีมาให้เป็นบางชิ้นนะครับนี่อย่างข้างหลังเนี่ยเห็นป่ะ นี่เออ เฮ้ย Black Shinkalion ตัวนี้ลงสีมาให้เยอะนะเพราะว่าส่วนใหญ่ปกติเนี่ยงานชินคาริออนที่ประกอบมาเนี่ยแผงหนึ่งก็จะมีลงสีมาให้จุดสองจุดนะครับอ่าแต่อันนี้ ถือว่าลงสีมาให้เยอะนะหยิบมาทั้งหมดสี่แผงที่หยิบมาเนี่ยก็ลงสีมาให้สัก เยอะเหมือนกันเยอะเหมือนกันนะอ่าไม่แปลกใจแล้วว่าทำไมสติกเกอร์ถึงน้อยนะครับอ่ามา แผงต่อมาเป็นแผงสีแดงเลือดหมูนะครับแผงนี้เป็นแผงเบิ้ลนะฮะนี่ไม่ใช่แผงสิถุงต่อมานี่ถุงนี้จะมีแผงสีแดงเลือดหมูนะครับนี่นะ อ่าเป็นส่วนอะไรแล้วนี้ไม่รู้เหมือนกันครับอ่าแต่อันนี้ไอ้กลมๆเนี่ยน่าจะเป็นเอาไว้ติดตรงปีกนะครับ ด้านหลังเป็นชิ้นส่วนสีดำน่าจะเป็นโครงด้านในของตัวหุ่นนะครับอ่า มา ถุงถัดมาเออลืมถามเห็นเป็นสีอะไรอันนี้มันเป็นสีน้ำเงินเข้มนะครับมันไม่ใช่เป็นสีดำสีดำนะ ตัว Black Shinkalion เนี่ยจะมีสามโทนนะก็คือไอ้สี่โทนนะคือทองน้ำเงินเข้มแดงแล้วก็ดำนะครับอ่านี่อันนี้จะเป็นแผงสีน้ำเงินเข้มนะครับอ่าแผงตรงกลางนี่สีแดงเนี่ยอ่ามันเป็นข้อต่อนะครับ เป็นข้อต่อเป็นจอยต่างๆนะฮะอ่ามันเอาออกมาดูไม่ได้นะมันโดนแผงนี้บังอยู่นะครับนี่ แผงนี้ก็เป็นแผงสีน้ำเงินเข้มอีกเหมือนกันนะครับก็ไม่รู้ว่าเป็นชิ้นส่วนอะไรอีกเหมือนกันนะต้องประกอบเสร็จแล้วถึงจะรู้นะครับมาอ่า เห็นสีทองแล้วก็ถอนหายใจนะครับ นึกว่าจะมาเฉดดีกว่านี้นะ แต่ก็โอเค รับได้ครับ รับได้รับได้ นี่อ่าทองออก ไม่ถึงว่าออกเป็นแนวขนุนเท่าไหร่นะครับอ่ายังพอรับได้นะครับ กับทองสีนี้นะ นี่อ่าส่วนนี้อ่าแผงนี้เป็นแผงเบิ้ลนะครับ หน้าหลังเหมือนกันนะครับ เป็นส่วนของกระบอง แล้วก็อันนี้ไม่รู้เป็นอะไรนะครับ เนี่ยพวกนี้อ่า นี่เป็นส่วนสีทองนะครับ แล้วก็เป็นเกราะสีน้ำเงินนะครับ แผงนี้นะ นี่อ่ะ ไปต่อ แผงนี้โอ้ มีทั้งหมดสามแผงในถุงนะครับ มีอันนี้เป็นสีแดงอ่าทำไมมีโครงสีแดงด้วยเมื่อกี้มีโครงสีดำไปแล้วนะครับนี่ที่เห็นนี่เป็น โครงสีแดงนะครับเป็นส่วนตัวนะฮะที่เห็นนะ อ่าเป็นส่วนตัวส่วนเอวนะครับอ่าแสดงว่า มันมีต้องมีให้เลือกใช้นะครับว่าจะใช้สีแดงหรือว่าสี เทาสีดำอ่าที่เห็นกันไปนะ ส่วนแผงตรงกลางเป็นแผงสี ดำครับนี่แผงนี้นะ ไม่รู้เป็นแผงอะไรอีกเหมือนกันนะครับ อ่าน่าจะเป็นโครงช่วงขาช่วงแขนนะครับสำหรับเพลงเพลงว่ะแผงนี้นะครับอ่าแล้วก็ด้านหลัง นี่อันนี้ที่เห็นชัดๆเลยมีมือมาให้นะครับนี่คู่หนึ่งนะเห็นปะ อ่าแล้วก็ชิ้นส่วนอื่นเนี่ย ไม่รู้ว่าเป็นแผงอะไรนะครับอ่าที่เห็นตรงนี้มีมืออยู่สองคู่นะครับนี่อันนี้เป็นมือกลางมือกลางนิ้วนะแล้วก็อีกอันนึงเนี่ยตรงนี้นี่ตรงนี้ เป็นมือถืออาวุธนะครับอ่า น่าจะมีมือมาให้สองคู่นะครับสำหรับ Black Shinkalion Orca ตัวนี้นะนี่อันนี้เป็นแผงปีกครับหน้าหลังเหมือนกันฮะ นี่โอ้นึกว่าปีกจะใหญ่กว่านี้นะฮะ นี่ อ่า มาถุงสุดท้าย อ้าว ถุงนี้นะครับส่วนใหญ่เป็นมือเห็นปะ เออถุงนี้ส่วนใหญ่เป็นมือนะครับไม่รู้ว่า ต้องใช้มือสีแดงหรือมืออันนี้นะครับอ่าเดี๋ยวเราดูในคู่มือประกอบก็น่าจะรู้นะฮะแล้วก็ด้านหลังเป็นพวกจอยข้อต่อนะครับนี่ อ่าหมดแล้วโบเบมีเท่านี้เองครับอ่า นี่มันมีชิ้นส่วนที่ไม่ใช้ค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันนะครับอ่าเอาเป็นว่า เดี๋ยวเรามาประกอบเจ้า Black Shinkalion Orca ตัวนี้ให้เสร็จเป็นตัวแล้วมาดูกันดีกว่านะครับว่า ประกอบเสร็จแล้วตัวนี้จะหล่อจะเท่ขนาดไหนเออจะสมกับที่ผมตั้งตารอมันหรือเปล่านะอ่าตื่นเต้นตื่นเต้นจะได้ประกอบแล้วไปอย่าเสียเวลากันเลยไปประกอบกันเลยครับ ตัดตะแดดตะแดนแล้วเราก็ประกอบเจ้า Black Shinkalion Orca เสร็จแล้วนะครับอ่า เฮ้ยขอบอกว่าสวยและเท่ครับอ่าสมกับที่รอคอยตัวนี้มานานนะครับอ่าประกอบเสร็จสวยครับเออใช้ได้เลยครับ นี่ ตัวนี้ลงสีมาให้เกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับอ่าลงสีมาให้เยอะตั้งแต่ผมประกอบงานชินคาเรออนของ GoodSmile Company มาเนี่ยตัวนี้เป็นตัวที่ลงสีมาค่อนข้างเยอะมากครับถือว่าประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของตัวหุ่นเลยก็ว่าได้นะครับอ่า ใครที่ชอบหุ่นรถไฟเนี่ยตัวนี้ไม่ควรพลาดจริงๆครับอ่ะมาเรามาวัดความสูงกันหน่อยดีกว่า นี่ความสูงจากเท้าถึงเข่า ประมาณสิบหกเซนครับประมาณสิบหกเซนนะครับอ่าจุดขยับตัวนี้ขยับได้ดีครับแน่นทุกจุดเลยนะครับ บางครั้งเนี่ยจุดขยับบางจุดเนี่ยต้องระวังนะครับขยับมันแน่นมากขยับค่อยๆขยับมันนะครับเดี๋ยวมันจะหักได้นะครับเขาให้อะไรเรามาบ้างอย่างแรกเลยคือหน้ากากยักษ์ครับนี่ เปลี่ยนยังไงนี่เปลี่ยนง่ายมากเลยนะครับนี่ อันนี้เป็นโหมดธรรมดายังไม่ได้อะไรนะครับวิธีการถอดเปลี่ยนก็แค่ ถอดนี่ตรงนี้ตรงหน้าผากออกมานะครับแบบนี้นะ แล้วก็พับเขาลง อืมแล้วก็ใส่หน้ากากยักษ์เข้าไปครับ เสร็จแล้วนี่ก็ได้เป็น Black Shinkalion Orca แล้วนะครับนี่ใส่หน้ากากยักษ์นะครับอย่างเท่ เออผมชอบหน้ากากยักษ์ตรงนี้ที่สุดแล้วนะครับมาเขาให้อะไรอีก อย่างต่อมาคือมือกลางนิ้วครับ นี่มือกลางนิ้วอ่า ให้มาคู่หนึ่งนะครับ อ้อในแผงนะเขาจะมีมือสีแดงกับมือสีดำนะครับเจ้า Black Shinkalion Orca ตัวนี้ใช้มือสีดำนะครับมือสีแดงไม่ได้ใช้นะครับอ่า อย่างต่อมาเป็นมือถือกระบองครับ นี่ให้มาคู่หนึ่งนะครับเดี๋ยวเราจะเอากระบองมาจุ๊บข้างบนและจุ๊บข้างล่างกลายเป็นถือกระบองคู่นะครับเลือกเอาว่าจะใช้ข้างซ้ายหรือข้างขวานะครับอ่า อย่างต่อมาก็คือกระบองครับนี่ อันนี้เอาไว้ถือแยกกันได้นะครับแบบนี้ได้นะอ่าหรือจะเอาไว้ถือรวมกันก็ ถอด อึ๊บตรงนี้ออกนะครับอืมขอบอกว่ามันแน่นมากนะครับต้องระวังระวังหน่อยนะครับเวลาถอดนะ อึ๊บอ่าแบบนี้นะครับแล้วก็เอามือถือกระบองนี่ มาแล้วก็จุ๊บนะฮะจุ๊บมันลงไป แบบนี้อ่าก็ได้เป็นออก้าถือกระบองคู่แล้วนะครับนี่แบบนี้อ่า ในส่วนของ part ปีกนะครับอ่าในส่วนของ part ปีกนะ ก็จะมี นี่ ที่กองไว้หมดเลยนะครับอย่างแรกคือปีกครับนี่ปีกอ่าให้มาปีกซ้ายปีกขวานะครับนี่ เวลาเวลาที่จะเอาปีกมาใส่นะครับคือต้องถอดตรงนี้ชิ้นนี้ออกก่อนนะครับถอดชิ้นนี้ออกก่อนนะแล้วก็เอาปีกใส่เข้าไปแล้วก็เอาชิ้นนี้มาประกบทับเหมือนกันนะครับอ่า ตอนถอดปีกตรงนี้ไอ้ตรงชิ้นส่วนนี้ให้ระวังนะครับชิ้นส่วนนี้มันแน่นนะฮะค่อยๆค่อยๆขยับมันออกนะครับอ่าเดี๋ยวมันจะหักได้นะครับส่วนเพื่อนๆที่ประกอบอย่าติดกาวส่วนนี้นะอย่าติดกาวชิ้นนี้นะอ่าเดี๋ยวจะงานงอกนะครับเดี๋ยวจะงานงอกนะก็ถอดเสร็จแล้วก็เอาปีกมาใส่แล้วก็เอาชิ้นส่วนที่เราถอดเนี่ยใส่กลับเข้าไปนะครับแบบนี้อ่าง่ายๆเดี๋ยวตอนถ่ายรูปจะใส่ให้ดูนะครับส่วนตรงนี้มันเป็นส่วนที่ติดข้างเอวนะครับ นี่มันเป็นส่วนที่ติดข้างเอวนะก็มันก็จะมีเดือยนี่ตรงนี้อ่าเห็นไหมครับ ตรงนี้นะฮะ อ่ามีเดือยอยู่ก็เอาตัวปีกเตาจ้อยตรงเนี้ยเนี่ยข้างปีกเนี่ยมาใส่ อ่าแบบนี้ อ่ามันก็จะห้อยแบบนี้นะครับอ่าเดี๋ยวตอนถ่ายรูปจะทำให้ดูอีกเหมือนกันนะครับอ่าในตอนที่กางปีกทั้งหมดแล้วเนี่ยอ่าชิ้นส่วนที่ต้องเปลี่ยนก็คือชิ้นนี้นะครับ เปลี่ยนเป็นแบบนี้นะฮะนี่ถอดชิ้นงอออกแล้วก็ใส่ชิ้นกลางเข้าไปแบบนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวตอนถ่ายรูปจะทำให้ดูอีกเหมือนกันนะครับอีกชิ้นหนึ่งก็คือไอพ่นตรงเท้านะครับนี่ไอพ่นตรงเท้านะ นี่เอามาติดที่รถไฟตรงนี้นะครับ นี่ติดที่รถไฟตรงนี้นะวิธีการติดก็คือเอาด้านเรียวเนี่ยเอาด้านเรียวเนี่ยลงนะครับอ่าแล้วก็ใส่เข้าไปดูดูรูนะครับนี่มันจะมีรูเป็นเขี้ยวอย่างนี้นะ ใส่ให้ตรงเขี้ยวนะครับใส่ให้ตรงเขี้ยวนะ ใส่เข้าไป ตึงพอมันดังกึกก็นี่เรียบร้อยครับก็จะอยู่แบบนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวตอนถ่ายรูปก็จะใส่ให้ดูอีกเหมือนเดิมนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปจับเจ้า Black Shinkalion Orca ตัวนี้ถ่ายรูปแล้วมาดูกันดีกว่านะครับว่าจะเป็นยังไงไป ไปดูกันเลยครับ เป็นไงกันบ้างครับ กับงาน Moderoid Black Shinkalion Orca ตัวนี้สำหรับผมเหรอปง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 ให้เลยนะครับอ่าสมกับที่รอคอยมันมานานนะครับเออพอประกอบเสร็จแล้วแบบเออสวยอะเท่อะดีอะชอบอะเออใช้ได้ครับตัวนี้เท่จริงอะไรจริงนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือเห็นพัฒนาการของเอ่อ GoodSmile Company กับงาน Shinkalion อย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับสำหรับตัว Black Shinkalion Orca ตัวนี้นะครับ จัดว่าดีจัดว่าเด่นครับ ใครเป็นแฟนหุ่นรถไฟ ไม่ควรพลาดเจ้าตัวนี้โดยประการทั้งปวงนะครับ เพื่อนๆล่ะครับ ต่อตัวนี้แล้วหรือยังอ่าหรือสนใจตัวนี้ยังไงก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ ยินดีตอบทุกคอมเมนต์เลยนะสำหรับวันนี้ Hobby Bear ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ แต่ก่อนจากกันฝากกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ เวลามีคลิปใหม่ๆ จะได้เด้งให้ดูก่อนใครนะครับ ช่วงนี้ก็อากาศก็เย็นๆแล้วนะครับ ยังไงก็ดูแลสุขภาพดูแลตัวเองกันวนไปนะ กินอาหารที่มีประโยชน์กินน้ำเยอะๆ พักผ่อนให้เพียงพอนะครับ ด้วยความห่วงใยจาก Hobby Bear ครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะ ดูซิผมจะเอาตัวอะไรมารีวิวให้ดูกัน หรือจะพาไปเปิดกล่องสุ่มที่ไหน อ่า รอติดตามรอดูนะครับ ไปละจันแน่แล้วเจอกันครับ บ๊ายบาย Hobby Bear